กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ <laughs> บ่าวยาวก็มาอยู่บ้านดงพง เมืองไชยบุรีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีเฮือนซานหลังหนึ่งนะพี่น้อง ที่อันเพิ่นอาศัยอยู่โตคนเดียวเนาะ คือแบบเฮือนเพิ่นก็หลังหญ้าหลังน้อยๆ นะพี่น้อง ที่ลาวอยู่ผู้เดียวมาหลายฟ้าหลายปีเนาะ ก็โอเคพี่น้อง ก็บ่าวยาวก็สิลองไปสัมภาษณ์ลาวเบิ่งว่าเป็นมาจั่งใดคืออยู่นี่เนาะ <laughs> สบายดีบ่ตุ
เจ้า
โดย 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 อันนี้เฮือนเจ้าบ่นี่
เฮือนหลาน
บ่แม่นเฮือนเจ้าเองอีก
บ่
อ๋อ มาอาศัยอยู่นำเพิ่นบ่
โดย
อ๋อ
พ่อแม่ก็ตายปะแต่ 75
โอ้ โดย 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 โดย
ลูกหลานเลี้ยง หากินไปนำลูกนำหลานนำบ้านนำเมือง
อ๋อ เจ้าผู้หญิงบ่คือผู้ชาย อ๋อ แม่หญิงบ่
โดย
โอ้ เฮานึกว่าผู้ชาย อ๋อ โดย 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 ขออนุญาตขึ้นถ่ายเฮือนได้บ่
ได้
ไป
เป็นหยัง
เพราะมันแดด อ๋อ นี่แหละพี่น้อง เฮือนซานเนาะ เทิงเฮือนกันเนาะ อ๋อ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทิงเฮือนเด้อเนาะ
โดย
อ๋อ เจ้านี่ผู้หญิงเนาะ
โดย
โอ้ โดย
เอื้อยก็สามคนตายเบิดแล้ว
โดย โดย อันนี้บ่แม่นเฮือนเจ้าอีกบ่นี่นะ
บ่
โดย โดย
หลานตะกี้
อัน คือผู้ชายเด้อเจ้า อันโทษเด้อ แบบเป็นทอมเป็นหยังบ่หรือว่า
โดย
อ๋อ
บ่เคยเอาลูกเอาผัว
อ๋อ แบบเป็น แบบว่าจิตใจเป็นผู้ชายบ่
หากินแบบนี้ตลอด
อ๋อ โดย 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 อยู่มานี่จักปีแล้วจ๊ะนี่
มาอยู่ในบ้านนี่บ่ โอ้ ก็หลายปีแล้วเนาะ แต่อยู่ผู้เดียวมานี่หั่น พ่อแม่เอาน้องตายปะนี่แต่ 75 แต่ยึดอำนาจ
โอ้
ยึดอำนาจแล้วก็พ่อแม่ก็ตายปะ
มาใส่อยู่นี่จักปีแล้ว
มาอยู่ในนี่บ่
โดย
หลายปีแล้ว ตะกี้ก็ไปหารับจ้างกินตามบ้านตามเมือง
โดย โดย วันนี้มันแก่โตแล้วติ ไปหาอยู่หากินหยังจ้ะ อัน
ไปเยี่ยงคืนก็ได้เฮ็ดนี่
อันนี้บ่ อ๋อ
สิมาสุกผลซอย
โดย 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 อ๋อ เนาะ หลานแท้ๆ อยู่บ่ อันเฮือนนี่
มูลนี่ก็มูลหลานเขย
บ่
บ่แม่นของหลานเจ้าของ
โอ้
หลานข้าน้อยเองนี่ก็บ่มีแม่ ตะกี้ก็แม่ตายปะ
อ๋อ
เอาผัวก็มูลเพิ่น
โดย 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 โดย
พ่อแม่ก็บ่มีมูลหยังให้ผู้เป็นหลานก็ได้
มูลมั่งเจ้าบ่ได้มีหยังบ่
ตะกี้มีแล้วดินน่ะ เพิ่นเอาเฮ็ดสวนอ้อยเบิดเลย
ถูกยึดอีก
ยึดบ่ยึดแล้ว เพิ่นว่าดินบ่มีเสีย ตะกี้ก็เสียค่าประเมินไปหยังหั้นน่ะ มาแล้วก็ไถเอา เอา เอา
เอา
บ่จัก ก็ซั่นก็สิบ่มีดินปลูกเฮือนปลูกซานนำหมู่
โอ้
ดินแต่พ่อแต่แม่เบิดแล้ว
โดย โดย
ไปเฮ็ดสวนอ้อยเบิด
โอ้ จ้า จ้า
หาดินสิปลูกเฮือนอยู่ก็บ่มี อันนี้ก็มูลหลานเคย
โดย หมู่หลานเคยเนาะนี่
โดย
อืม สะอาดสะอ้านแต่เฮือนเจ้าเนาะเป็นระเบียบเรียบร้อยแท้
เมียนไปสิแหละ
<laughs>
มันบ่มีมันอยู่
โดยโดย ไปเฮ็ดเวียกหยังเจ้าน่ะ
คุมื้อนี้
โดย
คันนั้นน่ะก็ไปเผาอ้อยบัดนี้นะมันเจ็บนี่แหงหัวเข่านี่กับเอวมันเป็นก้อนเบ้านี่นะมันจองเฮาย่างลุกไปลุกมาลัดแบะลัดงัวนะ
อื ม โดยโดยโดย
ไปบ่ได้แล้วพัก
เจ้าน่ะชื่อหยังเจ้าน่ะ
เย็น
ชื่อเย็น
เนาะ
อายุจักปีแล้วนะ
พัก162เกิด
อ๋อ อ่ะหลายอยู่จ้ะเนาะ <laughs> โดยโดย
แม่น 60ปลายบ่
โดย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  อ๋อพี่น้องบ่ได้มีเด้อเจ้าเดี๋ยวนี้ที่ยังมีอยู่บ่
นะ ก็เอื้อยตาย3คนนั่นแหละตายอยู่น้ำงุมคนนึงอยู่เวียง
อ๋อมีส่ำนั้นบ่
คนนึง เนาะ
เหลือแต่เจ้าผู้เดียว
ผู้เดียวนั่นแหละหากินไป
อ๋อ
อันนี้ก็คือว่าอยู่ก็อาศัยเงินบ้านเคย น่าก็ไม่แหละ มึงอยากทิ้งจุกเพื่อน
โดยโดยโดย <coughs> อืมผ้าห่มผ้าแพรแล้วก็มีส่ำนี้บ่นี่
นี่
มีหยังจ้ะอันนี้กระสอบอิหยัง
อันนี้
โดย
เครื่องอันนั้นเปิดปะไว้ อันนี้ก็สอบเครื่องของ นี่เด้
โดยโดย
อันนั้นก็เฮ็ดให้
<laughs>
เพิ่นยามเพิ่นเฮ็ดกินเพิ่นก็มาเอา
อ๋ออันนั้นบ่หวดจะนึ่งข้าว
แม่น
เอ้าคือ <laughs> คือดุคักดุแน่แท้
ลูกกัดมันเลย
อื
ที่หนึ่งก็เอาแยงห้องเอา
ม โดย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  อันเริ่มที่เนี่ยเจ้าเป็นคนบ้านนี้บ่
แม่น
จะเกิดเมืองนอนเลย
มันเกิดเมืองนอนนะเกิดแท้ก็อยู่สวรรค์หมดแล้ว
โอ้ก็เลยมาอยู่พี่อยู่อันนี้
เจ้าแก้ว พอเป็นหัวหน้ากายทางสางทางสินนี่เด้
อ๋อ
สินแดงนี่ลงแกงกระเบาแต่พอมาตายอยู่นี้ แล้วก็เลยข้างอยู่นี้กับแม่นะ
โดยโดย อืม
มันมีแม่ก็เลยตายอยู่นี้ก็เลยอยู่ไป
โดยโดยโดย โดยโดยโดยเพิ่นให้มื้อเท่าไหร่อันไปเผาสวนอ้อย
10,000เดือนหนึ่ง30แม่นบ่
<laughs> มื้อหนึ่ง 10,000
เป็น เลยเอาเดือนหนึ่ง30,000
อ๋อ
เดือนหนึ่ง 300,000ของ10 มื้อ100,000
โอ้
ว่านะ
โดยโดยโดย
ก็พอได้แต่เบิกมาซื้อกินเขาบ่คุ้มบาดเจ็บเป็นบ่มีเงินจะไปซักยา
เอา
เอาสมมุติ
กินข้าวนำเพิ่นอยู่บ่
บ่ได้กินเองเบิด
เอ้า
เบิกมาไปซื้อของกินแทนที่จะว่าเพิ่นจะซื้อของกินให้ปิ้งไก่มื้อ2,000เขาก็บ่ได้ให้บ่เป็นเฒ่าแก่ยา
อ๋อเผาอยู่ซื่อบ่ตัดนำบ่
บ่ได้ตัด
ไปเผาอยู่ซื่อ
เผาอ้อยปรุงใหม่
อ๋อ
ไล่แบ่บ่มีเวลาอยู่แบ่หมู่20 30พุ่น
ปาดโต
ทางดำทางไปแก่งกระเบามันนี่
โดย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 
ไล่อ้อยเลย
อ๋อ
เท้าคำนั่นน่ะมา
บัดอัน บิดหน้าอ้อยเด้ซะบัดนี้สิไปเฮ็ดหยังบัดนี้
วิทย์นาอ้อยแล้วก็ บ่ได้เฮ็ด หากินธรรมดาเฮ็ดออกก็ไปหาเฮ็ดมาขาย
อ๋อ พอได้ซื้อข้าวกิน
ไปซื้อถุงละ10,000ถุง5,000ขายเฮ็ดก็ อันนี้เฮ็ดแห้งกินเองไปหาคืนไปกั้นเขียดบ่ได้เห็นเฮ็ดเอาเฮ็ด
อื ม อืมโดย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  พื้นไฟฟ้าก็บ่ได้มีบ่นี่
บ่ใต้ตะเกียง
โอ้อยู่มืดๆนี่เนาะ
ใต้ตะเกียงเอา
โดยโดยโดย อันนี้เนี่ยเป็นเรือนครัวเพิ่นบ่หรือว่า
โดย
อ๋อ
เรือนครัวร้านเคยตะกี้ บัดนี้เลยทุกคนก็พักกันออกไปอยู่หน้า
อ๋อ โดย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 
แล้วเลยให้ มาอยู่นี่มันมีมันอยู่
อืมเนาะ
มันนอนอยู่นี่ กี่ว่าจะแป้งเสามันโกนฮะดิมันน่ะมันโกนขึ้นแล้วก็ เอาแป้งแล้วก็ยา
โดยโดยโดย
เอาใส่เองก็เลยนี่มัน
อืม
อันนี้ก็เอาหญ้าแอมแล้วก็มันลมมันหนาวเก็บเอาทงยางเนี่ยมาแอมใส่อัด
เจ้า โดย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  บัดมื้อนี้นี่บ่ได้ไปผาอ้อยมื้อนี้
บ่
อ๋อ
บ่ได้ไปมันเจ็บเอวเฮียงกับหัวเข่าย่างบ่ไหว
โอ้ไล่แบ้เบิดมื้อเว้นเนาะ
แม่น บัดนี้แถมเจ้าพระคุณพญานะ
อ๋อ
เป็นแต่หลายปีเลยไปปาดไปผ่าบ่ได้ไปแล้วบ่มีพ่อมีแม่บ่มีผู้เบิ่ง
อืมบ่ได้ไปตรวจเทื่อบ่
ไปก็เพิ่นก็ว่าก้อนเบ้า
อ๋อ
คันคือภาษายาหลวงเขาเพิ่นก็ว่าเนื้องอก เป็นเบิดสองเบื้องนี่แหละ
โดยโดยโดย
หลายปีแล้วเป็นมัน20 กว่าปีเลย
เป็นมานี่นะ
เลย
ปา
ไปปาดไปผ่าถ้าบ่มีเงินมีคำบ่มีจะเอาน้ำไผ
อื ม
แล้วบ่ได้ไผอยู่ไปธรรมชาติ
โดยโดยโดย โทษเด้ออัน เฮาสิสอบถามแม่น เป็นทอมแบบว่าจิตใจเป็นผู้ชายอะเนาะ
แม่หากิน
เจ้ามีเมียบ่
บ่
บ่ได้เคยเอาเมียเลยบ่
บ่
บ่ได้มีไผเลย อ๋อ
อยู่ผู้เดียวเฮ็ดกินไปเรื่อยๆม่วนไปเรื่อยๆแต่เป็นวัยรุ่นก็ซั่นซะหาเลี้ยงตัวเองว่าซั่นซะ
โอ
ของพ่อ้แม่บ่มีเลยเด้เนาะเหตุการณ์อยู่โรงเรียนหลักสิบ
แบบว่า อ๋อ แบบจิตใจเป็นผู้ชายก็บ่ได้แบบมีแบบผู้สาวเลยแต่กี้นะ อ๋อกินหากินอยู่ผู้เดียวเลย
หากินอยู่กินเป็นหมู่กัน
อ๋อ
หักแพงกันไป
โดยโดยโดย
ตะกี้ก็อยู่โรงเรียนพอจันเจริญ ไผใหม่เลยจังได้แตกกระชลุผู้ผาย
อืม โดยโดยโดย โอ้ยเนาะ <laughs> เราก็แบบจั่งใดล่ะคือแบบอยู่ผู้เดียวเลยเนาะแต่เกิดนะอยู่ผู้เดียวมาเลย
แม่น
บ่ได้เคยแบบว่า
บ่เคยเอาลูกเอาผัวว่าจะแจ้งซะ
ลูกเมียก็บ่เคยเอา
บ่
อื
อยู่ไปเรื่อยๆมีแต่คือเป็นหมู่
ม โอ
หักแพงกั้นเหตุการณ์นำกันก็อยู่เรื่อย
โดยโดยโดย
เจ้าก็เป็นหมู่เขาเขาก็เป็นหมู่เจ้าผู้ชายก็เป็นหมู่เฮาเฮาก็เป็นหมู่เขา
อืม
นั่นน่ะ
เป็นผู้สาวก็บ่ได้มักบ่เจ้าก็
บ่
<laughs>
<laughs> เขาก็มักเขาแล้วเนาะเขาก็ฮู้ว่ามันยิง
อื ม
บ่อย่างเขาก็สิรอเอาแต่เงินแล้วจันจ้ะ
โอ้
เหตุการณ์ก็ตั้งแต่เดือนหนึ่ง900 กีบก็แดก 200 กีบ
คือว่าง่ายๆนี่ก็ ผู้หญิงก็บ่มักผู้ชายก็บ่มักนะเจ้าเนาะ
อยู่ผู้เดียวกินไปเรื่อยๆ
แบบ บ่เอาหยังจักอย่างเนาะแบบอยู่ผู้เดียวเมียก็บ่เอาเมียก็บ่เอาผัวก็บ่เอานะประมาณนี้สิอยู่แบบนี้
แม่ มีแต่อยู่แบบหักแพงกัน
โอ้โดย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 
ไป
กินได้แต่ข้าวมื้อนี้นะ
ฮะ
กินข้าวแล้วมื้อนี้
กินแล้วกับแกงต้มหน่อไม้
อ๋อ
ต้มแหนงหน่อไม้ไปหาแหนงหน่อไม้ แหนงหน่อไม้อันช่างไผ่เขาบักกกมันหั่นนะ
อ๋อ
มันเลยเกิดแหนงมันไปเก็บเอา
โดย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 
มากิน
เบิกนำเพิ่นนั่นอันเทื่อเท่าไหร่นั่น เงินไปตะ
เถื่อกะ50,000
ออกมาแต่ละเดือนได้เท่าไหร่บัดนี้เดือนเท่าไหร่
50 มันบาทนี่แหละกะเพื่อเบิดเดือนก็เบิดเงินแหละ
โอ้เบิกกินเบิดเลยติ
เอา
เดือนละ300,000เนาะ
ฮะว่าแล้วจะกะ มื้อหนึ่ง10,000แม่นละบ่
อืม
ก็ 10 มื้อก็แสนนึงเนาะ อยู่ว่าไหนซะบ่มี
โอ้เผาอ้อยมื้อละ10,000หนึ่งเนาะ
ก็เฮ็ดไป
โอ้ จักสิเฮ็ดหยังติ
จังว่ายาบัดนี้พักผ่อน หากินไป
โดยโดยโดย
แล้วก็ไปจีกเราเขาว่าไม่เท่าไปจีกเรามานะอยากเราก็ไปจีกไม่เขา
อื
เขาก็ให้5,000
ม
10,000ชื่อกินไป
โอ้หาง่ายอยู่บ่บัดนี้
ก็บ่ง่ายแล้วพุ่นแหล้วดงพุ่นแหล้ว
อื
คันไปชำนี่ก็คำพุ่นแหล้วมาหอดนั่งเช้าเมื่อยมาเด้
ม โดยโดยโดย
กับอันนี้ มันไข่ จังว่าคันคือแต่ยังน้อยตะกี้หันคันเป็นมันนี่เลี้ยงตัวเองบ่ได้ฮอดพี่
อื
กี้นี่โอ้ยตัดไม้ยงเหลือลักสิบมันจะเว้าบ่ซะคงมันบ่ได้
ม โดยโดย
ตาก็บ่อยากเห็นหนุ่มไปก็สิได้ เพิ่มไปเพิ่มมายา
โดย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  อืม คืออาชีพหลักนี่แม่นเผาอ้อยเนาะตอนนี้
แม่นะหักยาแล้วอ้อยชุมชนดอกอ้อย
หย่าแล้วบ่ตอนนี้
ยาเลยได้
อ๋อ
บ่ไปแล้วเจ็บ
บ่ได้ไปแล้วบัดนี้
เนอะ
โอ
บ่ได้ไป้
โดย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 
บอกเขาให้หาผู้ใหม่จ้าว่าเขาบ่มีไผไปแล้วหาผู้ใหม่
เมื่อยอะติ
เขาบ่ไปที่ เดือน 300,000เขาสิไปเนาะ
อืม
กินของตัวเองเบิดเขาก็บ่ไป
ไปเฮ็ดจักไปเผาจักเดือนแล้วเจ้าน่ะ
บ่ทันฮอดเดือน
อ๋อยังบ่ฮอดเดือน
แม่น ก็ได้เท่าใด 10 ปลาย 20 ปลายมื้อ
ไผสิไปเนาะ มื้อละ
บ่มีผู้ไป
โอ้
มีแต่คนน้อยไป ไป ไป มี
ยากแหละ มื้อละ 10,000 ไผสิอยากไป
เอ้ย มันบ่แม่นมันหอมสวนอ้อย
โดย แม่นน่ะแหละ
บ่ได้หอมใด
แม่น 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 แม่น
เจ้าปัญญา เจ้าบ่มีรถคือเขาอยู่แวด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 หั่นแหละ ลบไปลบมา เจ้าจะเป็นวินตาย มาก็ขึ้นอยู่ตีนอีกได้
ค่ำบ่ได้มากะติ
5 โมง
ออกไปเด้
ออกไปก็แต่ 6 โมงไปแล้ว เขาย่านแบกเขากินอ้อยเขา
โอ้
ย่างไปก็เพื่อฮอดอีกบ้านนี่ แต่บ้านนี่ไปเฮ็ดได้จ้ะ
โดย โดย โดย
เลยยา เออ หาผู้ใหม่ซะนางเอ้ย ว่าแม่เฒ่าบ่ไหวแล้วว่ะ
เมื่อยเนาะแม่
เมื่อย เจ็บหัวเข่านำ แอวนำนี่ แอวมันกระดูกมันโป่งนี่
โดย
ไปจับอึ่งแล้วพลาด
เอ้า
ลงตะพังตะลิ่งห้วย
จับอึ่งแต่หึง
หลายปีเลย
โอ้ แบบบ่เซาเลย
ไป โอ้ ไม้ชำนี่ กิ่งไหลก็ลงไปเลย มันก็ทับเลย
ไม้ไหลทับ
เจ็บบาดนี่
อ๋อ
ย่างไป เฮาสิแง่น เฮาสิแง่นแฮงบ่ได้อะ มันค่ำนะ
โดย โดย โดย
ยาก ยังว่า โอ้ย โซ่อันไหนก็ได้
โดย โดย เนาะ บ่ได้ไปเฮ็ดอ้อยแหละ บัดเผาอ้อยสิไปเฮ็ดหยังบัดนี้
บ่ได้ไปซะแล้ว มีแต่ไปหากินธรรมดา ว่านก็ลงห้วย หาเลาะมันแมงหน่อไม้น่ะก็ออกมาแล้ว
ข้าวน้ำได้ซะอัน
ข้าวก็บัดมื้อใดบ่ได้ซื้อบ่ทันก็หลานเอาออกมาให้
โอ้
เขาก็ให้กินอยู่ หากแต่เขาก็สิกุ้มเฮานี่ เขาก็บ่กุ้มแล้ว เขาก็ลูก
โอ้ย ครอบครัวเพิ่นอีกคือเก่าเนาะ
แรงหลายง่ายใหญ่
เพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นเนาะ คือว่าเนี่ย
เขาเบิ่งเฮาจังนี้ก็ยังดี
เออ เพิ่นเบิ่ง
ผัวนะ
โดย โดย เพิ่นก็เบิ่งคำนี้แหละเนาะ ว่าจำนี้นะ เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยง โดย โดย โดย
หลานเองก็บ่ว่า อาศัยไปหากิน
โดย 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 โดย
ฉันก็มาช่วยกับเขา
โดย โดย โดย
เขาจะปลูกผักปลูกหญ้ากินผักงัวแบ้ โอ้ย คันมีหัวมีหางจบเจือ เฮาก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินนี่ก็สิพอได้กินอยู่
โดย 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 โดย
มีหัวมีหาง งัวเอื้อน้องเขาเองนะ เอื้อน้องนั่นคือ
นี่นะสิเฮ็ดกินนี่เนาะ สิเฮ็ดหยังกินนี่ เฮ็ดจั่งใดนี่
ต้มซะก่อนเลย
ต้มเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ต้มแล้วก็ให้มันอ่อนแล้วก็ต้มน้ำปลาแดก มียานาง น้ำยานาง ต้มน้ำปลาแดกใส่แล้วก็ชุบใส่กับหมากพริก
โอ้
กินก็ยำก็บ่ได้แหลกแล้วก็เฮ็ดแล้วกินไปแล้ว
เฮ้ยเนาะ โดย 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 โอเค จ้ะ จั่งใดมื้อนี้เฮามาสัมภาษณ์เบิ่งก็ถือว่าหนักอยู่เนาะ เจ้าก็บ่มีแบบ
บ่มี บ่ได้ตั๋ว บ่เชื่อก็ถือเบิ่งบ้านเมือง บ่ตั๋ว
โดย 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 ทุกข์ยากเนาะ
บ่ประมาท ลูกหลานคน
ก็ได้กินอยู่ แต่คือว่าแหน่ เราลำบาก ผ้าห่มก็ผืนเดียวนี่บ่นี่
เดียวกัน
ขาดเนาะ โดย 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 อ่ะ เฮาสิเอาเงิน <coughs> เอาเงินให้พอได้ซื้อยากินเจ็บแอวเจ้าน่ะ อ่ะ 50,000 เด้อ เงินนี่เป็นเงินแม่เกื้อเพิ่น ที่เพิ่นอยู่ทางอันฝรั่งเศสพุ้นน่ะ
โดย
ฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่ ขอบมุกขอบใจอวยพรให้เพิ่นแหน่
เจ้าอวยพรเด้อ
โดย โดย
ไว้อยู่ดีมีแฮง
โดย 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 โดย
อันตะกี้ก็พ่อสุบันเนาะ แต่ตั้งหอพักตะกี้จักเพิ่นยังหอแนวใด
แนวใดแม่
แต่อยู่หอพักก็ตะกี้เพิ่นแล้วหว่า แต่เก่าคือหลังพุ้น แต่รุ่นเขาอ้ายแอสปิน เขาอ้ายเดืองแล้วตายแล้ว อ้ายเดือง คนศาสนาพระเยซู
โดย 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 โดย
แต่แล้ว
โอเค จั่งใดเฮาขอตัวกลับก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ โดย โดย สู้ๆ จ้า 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 โดย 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 กะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวเราก็คือมาอาศัยดินอยู่นำหลานเขยเนาะพี่น้อง นำหลานเขย เรามาอยู่พี้หลายผ้าหลายปีแล้วเนาะ คือพ่อแม่พี่น้องอันได้ยินเราเว้าเนาะว่า เรา <laughs> บ่เคยมีเมีย บ่เคยมีผัวเนาะ ก็บ่เคยฮักไผ บ่เคยเอาไผเนาะ เราอะอยู่มาแบบนี้จนว่าอายุหลายผ้าหลายปี 60 ปลายเนาะ เราก็อยู่ผู้เดียวตามลำพังเนาะพี่น้อง ก็มีลูกหลานเบิ่ง เพิ่นก็มีครอบครัวเพิ่นอยู่เนาะ ก็บ่ถึงว่าลูกหลานปะถิ่มดอกเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากช่วยเหลือเราก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวเข้ามาได้คือเก่าเนาะ ทั้งเฟซทั้งไลน์เนาะ แล้วก็บ่าวยาวก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกหลายๆ คนเนาะที่ในการเข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาว ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บ่าวยาวตลอดๆ มาเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คือฝากพ่อแม่พี่น้องสไลด์แชร์ไปเนาะ เพื่อจะได้รับความช่วยเหลือเนาะ เฮือนเราก็เซเด้อพี่น้อง ก็สิล่มแล้วเนาะ เอาไม้ทาบไว้เนาะ จักมื้อใดสิได้อันลมมาแฮงสิเอาบ่อยู่เนาะพี่น้อง เฮือนซานเราก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง บ่าวยาวก็ <coughs> สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะ เจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่าวยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่สุคน สบายดีเด้อ